เดินทางออกจากวัดทรงกุศลค่ะ เราปักหมุดมากันต่อนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านร่มไม้อยู่ห่างจากวัดทรงกุศลเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
เวลาระหว่างทางนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เราก็ต้องเติมคาเฟอีนให้กับร่างกายใช่ไหมแล้วมาอยุธยาค่ะ แวะที่นี่เลยที่ว่าการกาแฟนะคะ ร้านคลาสสิกมากๆ แล้วก็เมนูกาแฟถึงใจเข้มข้นแน่นอนค่ะ ไปเข้าไปข้างในดีกว่า มีจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปหมากัดหมาเห่าเข้ามาเฮ้ย ดีเขามีป้ายนะคะ ถ้าไม่มีป้ายคือฉันตรงไปบ้านหลังนู้นแล้วค่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านร่มไม้ค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็น feel ร่มรื่นนะคะ มีต้น silver oak แบบว่าเยอะแยะมากมายที่เราไม่คิดว่าจะปลูกไว้ในบ้านคนแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่าความร่มรื่นนี้เนี่ยรสชาติก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแค่ไหนเพราะว่าลับมากลับจริง ๆ แต่ว่าป้ายหน้าเนี่ยเขาก็มีนะจ๊ะเข้ามาเนี่ยเลี้ยวจอดตรงนี้ได้เลยมีที่จอดรถนะคะตากล้องระวังหัวด้วยนะคะ ตามดิฉันมาค่ะ ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านร่มไม้ค่ะ ร่มจริงนะคะ แล้วก็ตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือถูกใจมากแค่เห็นหน้าตาคือได้เลย เพราะว่าเราเป็นสายแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยต้องเข้าอยู่แล้ว วันนี้นะคะฝันสั่งมาเกือบจะน่าจะครบนะคะ แต่แค่ว่าเส้นไม่ครบแค่นั้นเอง เราสั่งมาเป็นเส้นหมี่นะหมี่ขาวน้ำใสนะคะ เล็กต้มยำบะหมี่แห้งต้มยำนะคะ เย็นตาโฟแห้ง และเขามีโฟยำนะโฟยำแล้วก็มีโฟแซบ เดี๋ยวมาดูว่าความแตกต่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าเราจัดมาแบบครบแบบนี้ดูหน้าตาสิ แต่ละเมนูนะคะที่เขาให้มาเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะเป็น feel บ้านๆร่มรื่นเหมือนมานั่งแบบนั่งทานในบ้านของเรา แต่ว่าดูเครื่องที่เขาใส่นะ แต่ละอย่างนะคะ ลูกชิ้นเนี่ย อย่างอันนี้ก่อนคือฝันอะสายเส้นเล็กต้มยำเนี่ยมาอยู่แล้ว เขาจะทำมาแบบชามเล็กๆพอดีทานนะคะ จะมีหมูแดง เนาะลูกชิ้นหมูสับอะไรเงี้ยคือปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว เขาจะเป็นต้มยำโบราณนะคะมีถั่วป่นไว้อยู่แล้วนะคะจะมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆน้ำใส ใสนิ้ง ใสเย็นเห็นตัวปลา น้ำแบบหอมมากน้ำซุปอะหอมแบบ น้ำซุปที่เขาใส่ลงไปแล้วก็มีกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ feel แบบหัวไชเท้าอะไรต่างๆที่มันอยู่ในเนี้ยหวานเลย อันนี้นะคะเป็นบะแห้งนะจ๊ะบะโอบะนะคะบะหมี่แห้งนะคะคลุกคลุกคลุกมาอันนี้แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ใส่พริกมาให้นะจ๊ะลูกถ้าเกิดว่าใครจะกินเนี่ยก็ใส่พริกเอาเองก็ได้หรือว่าจะสั่งแม่บอกว่าใส่พริกมาเลยจัดเต็มเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะตัวนี้เป็นบะหมี่แห้งอุ้ยเราลืมบอกว่าเขาจะมีแบบมีเกี๊ยวด้วยนะคะมีเกี๊ยวให้กินด้วยแล้วก็มีตัวแค่หมูอะไรอย่างนี้ก็สามารถ รวมได้ ต้องขออภัยต้อง <laughs> ขัดตาคนใช้ตะเกียบแน่เลยอะแต่ฝันต้องใช้แบบนี้จริงๆนี่คือยังไม่เริ่มกินเสื้อเปื้อนไปแล้วหนึ่งคีบตะเกียบไม่ค่อยเป็นค่ะเพื่อความเรียบร้อยไป เล็กแห้งรสชาตินวลกำลังพอดีแล้วก็ ซดน้ำซุป ดีมาก เลิศ มาต่อกันที่อันนี้จะเป็นโฟแซบนะคะแล้วก็โฟยำโฟแห้ง เอาแห้งเลยแล้วกันไหนๆก็แห้งมาละ แห้งเขาจะใช้เป็นไอ้นี่นะ ตัวเย็นตาโฟอ่ะก็มีพริกแห้งด้วยนะคะดูน้ำเย็นตาโฟดิ ถูกใจใช่เลยค่ะ อันนี้มาต้องสั่งเลยนะคะสูตรเด็ดที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นสูตรที่ ทำทานกันเองที่บ้านอยู่แล้ว เราก็เลยแบบ พื้นที่มีอะไรมี ทำขายซะเลยจบๆ มาดูโฟยำ เห็นไหมเนี่ยคนเข้าไม่หยุดเลยนะคะ โฟยำสั่งเป็นเส้นใหญ่นะคะจะได้มีเส้นหลากหลายเนาะ ใครที่ชอบ feel ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรแซ่บๆอย่างเงี้ยค่ะมาได้เลยนะคะร้านนี้นะคะบ้านร่มไม้เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณคือเอามีครบเลยนะน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟอยากทานอะไรก็คือสั่งได้เลยค่ะรวมถึงบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยนะคือพี่เจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นคนแบบรักธรรมชาติปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีต้นฟอกอากาศอยู่นะคะเผื่อใครที่แบบเฮ้ยฉันแอบมานั่งแล้วก็สนใจต้นไม้ติดต่อได้นะจ๊ะส่วนใครจะมาทานนะคะมาเร็วนิดนึงเพราะว่าบางวันค่ะจริงๆเวลาร้านเนี่ยประมาณบ่าย 3-4 โมงแต่บางวันของหมดแล้วเที่ยงฉันก็ปิดแล้วค่ะบ่ายโมงฉันก็ปิดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะเผื่อใครที่จะมานะอร่อยถูกใจขนาดนี้ฝันขอ ปักหมุดให้ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านร่มไม้เป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดนะจ๊ะ วันนี้ครบจบทุกอย่างเลยนะคะ ไปเรียนทำขนมไทย feel แบบสาว สวยเรียบร้อยศรีอยุธยานะคะ บ้านขนมไทยป้ามะลินะ แล้วก็ได้ไปไหว้กับสักการะนะคะ เศียรปู่พญาอนันตนาคราช 1,000 ปีด้วย ใครจะตาม route นี้ของฝันนะคะ มาได้เลยเพราะว่าถ้าจากกรุงเทพเนี่ยอยุธยาคือพี่น้องมาก 40 โล 50 โลก็ถึงแล้วนะคะ 3 จุดนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ยังไงแวะกันมาได้นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วจ้า สัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาไปปักหมุด Journey ที่ไหนต้องห้ามพลาดนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ